ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผม เค ซี เค Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำกับดักปัดคล้ายๆกับกระดักประตูครับ ทำตามเลยครับ นี่ครับ นี่ ประตู ประตูไปครับ แล้วก็มาดู นี่ แล้วก็เอามาด้านหลัง ให้คุณเอา ที เอ็น ที ครับ นี่ครับ ถ้าคุณไม่อยากให้เขาหนีรอดได้ ผมไม่ต้องทำเนียนๆก็ได้ครับ ถ้าเกิดสมมติว่าตอนแรก เอาแค่ว่าตอนแรกเขามาแล้วเขาไม่เห็น เขาพอเขาไม่เห็นพอเขาเข้ามาแล้วเขาเห็นปุ๊บ เขามันก็จะระเบิดก่อนครับ เขาก็จะหนีไม่ทัน หลุมที่ผมเอาแค่สามลูกนี่ กระจายล้างโลกได้เลย ไม่ถึงหรอก เล่น <coughs> ก็ปิดให้มันเนียนไว้ก่อน ข้างในไม่ต้องเนียนหรอกครับ อย่างนี้ไว้ นี่ทำตามเลยครับ นี่วางงี้มา <coughs> นี่ก็วางนี้มา วางไปอย่างนี้ คุณจะทำยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่ความคิดครับ ก็วางทีนทีมา แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ไม่ก็เอาอีกก็ได้ครับ <coughs> ผมจะเอาอีกสักลูกหนึ่ง นี่สองลูกดีกว่า นี่กันไว้กัน ผมมีคนเห็น เนียนไว้เนียนเนียนไว้ <coughs> ผมจะปรับโหมดแล้วดูว่ามันจะทำลายล้างเราตายไหม ตอนนี้ผมก็ปรับโหมดเสร็จแล้วนะครับ <coughs> โอ้ยยังไม่เนียนพอ คุณปิดตรงนี้ไว้ด้วย นี่จะได้เนียนแล้วครับ นี่เนียนแล้ว ผมว่าผมเป็นคนโง่ๆครับ เฮ้ยเดี๋ยวผม ไม่ติดป้ายดีกว่า <coughs> สมมติว่าผมติดป้าย ติดป้ายว่า เพชรเฟียบ เมื่อคนที่อยากได้เข้ามาปุ๊บ กดปุ๊บ เข้ามา เฮ้ย นี่ ที เอ็น ที โอ้ไม่ นี่แน่ปังปังตายครับ ตริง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 ตายแล้ว เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืม ลืมบอกไป กดกระดิ่งด้วย ไม่งั้น คุณจะได้ไม่พลาด คลิปต่างๆนะน่าที่ ผมจะทำ bye bye ไปแล้วเด้อ bye bye